สวัสดีครับ ผมหวานชาวไร่นะ จะพามาดูเนี่ย ประมาณพื้นที่ประมาณสัก งานกว่าๆนะครับ ว่าผมปลูกอะไรบ้างนะ ทำยังไงบ้างนะ เนี่ยอย่างแรกผมก็จะขุดบ่อนะขุดบ่อ เนี่ยขุดบ่อลึก ขุดบ่อมาไม่ค่อยไม่ค่อยลึกอะประมาณ กว้างประมาณนัก สิบกว่าเมตรสิบกว่าเมตรลึกประมาณนักสามสี่เมตร น้ำมันจะซึมนะ มีน้ำใช้ตลอดปีนะ ผมก็จะปล่อยปลามั่งปล่อยอะไรมั่งเอาหอยมาเลี้ยงอะไรมั่งประมาณนี้นะครับเนี่ยหอย ครับก็อยู่ตามฝั่ง นะหอย ประมาณนี้หอยเดี๋ยวจับให้ดู อันนี้ อันนี้หอย เนี่ย หอยเนี่ยอยู่ตามฝั่งนี่หอยเชอรี่นะ แล้วก็จะแพร่พันธุ์แพร่พันธุ์ง่ายครับหอยเชอรี่ครับ แล้วเอากอนมะพร้าวเอาอะไรมาไว้ขอบขอบบ่อนะ เอาหลักเสาประมาณเนี้ยให้มันเกาะอยู่ หอยพวกนี้มันมันจะอยู่น้ำไม่ลึกนะน้ำเนี่ยอยู่ขอบขอบบ่อตื้นๆมีไอ้ขี้โคลนขี้อะไรเนี่ยมันจะฝังตัวอยู่ประมาณเนี้ย นี่หอยเชอรี่นะ แล้วก็ปลาบ่อยนะปลาตะเพียนปลา พวกปลานิลปลาอะไร ปล่อยในบ่อนะมัน แล้วก็ตอนนี้ก็จะปลูก มีจะปลูกอะไร ปลูกทับทิมอันนี้ทับทิม อันนี้พันแดงกลางดงครับ มีไม่มีที่ไหนนะมีที่นี่ เพิ่งขยายพันธุ์นะครับแดงกลางดง คือ อ่ะมันก็จะปลูกกล้วยนะปลูกกล้วย กล้วยน้ำว้า อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าว ปลูกมะนาว เอาไว้เอาไว้ตรงที่กล้วยต้นกล้วย ประมาณนี้ ปลูกไปเรื่อยๆนะ จะปลูกกล้วยเป็นแถวนะ ปลูกกล้วยเป็นแถวอันนี้ เป็นมะละกอ จะปลูกเป็นแถวไป กำลังงามเลย นะครับ เป็นบ่อจะปลูกเป็นแถวมะพร้าว มะพร้าวประมาณใน ในนี่ แล้วก็ประมาณสักสิบต้นฮอลแลนด์กับไอ้ ไอ้แขกดำเอาไปกิน กินสุกกับกินส้มตำ พวก เอ่ออันนี้ก็ประมาณสักสิบต้น ทับทิมประมาณยี่สิบต้นนะ มะพร้าวก็ยี่สิบต้น กล้วยผมกล้วยประมาณไอ้กล้วย กล้วยไข่ประมาณ ยี่สิบ กล้วยหอมทองประมาณสิบต้นกล้วยน้ำว้าประมาณยี่สิบต้นนะผมปลูก ผมจะปลูก เป็นแถวนะ อันนี้ก็มาเอา เห็นไหม นี่ยอดสวยยอดสวย <laughs> ผักบุ้ง ผักบุ้งแดงอู้ยอดสวยงามนะครับ เนี่ยยอดสวยงามมาก นะ นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบน้ำซึมน้ำซึม น้ำซึมนะ เนี่ยผักบุ้งเต็มเลย มันจะเป็นร่อง นะ ผักบุ้งโอ้ไม่มีอดไม่มีอดครับไม่มีอด มันก็จะเป็นป่าอ้อยประมาณสักยี่สิบสามสิบไร่นะ เออ ว้า เราก็จะ ก็ปลูกตะไคร้ปลูกอะไรไปเรื่อยนะ นั่นปลูกพวก ต้นไผ่ต้นลวก เอาไว้กินนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็จะปลูกไอ้พวกเงาะสี่ต้นนะ ลองกองต้นนึงอะไรประมาณสองสามต้นนะประมาณนี้แหละครับ นั่นวิววิวก็สวย วิวก็สวยดีครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จะรีวิวมาเรื่อยๆให้ดูเรื่อยๆผมจะปลูกกล้วยเป็นแถวนะ สลับกับมะละกอในหน้าก็มีครับปลูกเข้าไปเลยครับอยากปลูกอะไรปลูกเข้าไป อย่าไปซีเรียสว่าต้องเอาเท่านู้นเท่านี้ กี่เมตรกี่เมตรนะเราชอบอะไรปลูกไปเลยปลูกไปเลย เดี๋ยวดีเองครับปลูกไป ไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากนะ ผมว่านะมันจะโอเคอะ อยากเลี้ยงปลาเนี่ยเลี้ยงปลาเลยครับปลานิลปลาอะไรก็ได้ปลา ปลาดุก ปลาตะเพียน อะไรก็ได้ครับใหญ่แล้วก็แล้วก็ ตกกินมั่งอะไรกินมั่งนะ นี่ก็ผมก็ปลูกปล่อยแบบธรรมชาตินะผมไม่ได้รด น้ำรดอะไรนะ ผมใช้น้ำฝนมั่งน้ำบ่อมั่ง ประมาณนี้ มันก็โอเคนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยมั่งนะปุ๋ยขี้งัว น้ำหมักอะไรประมาณนี้ครับ ครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผม